สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสี่ถึงข้อที่เจ็ดนะครับผมให้หัวข้อมันนี้ว่าคำวิงวอนท่ามกลางความตกต่ำเมื่อเราผ่านบทที่สามสิบสี่ข้อหนึ่งถึงข้อที่สามท่านสรรเสริญพระเจ้าท่ามกลางความตกต่ำแต่คำสรรเสริญของท่านไม่ได้จบอยู่ที่สรรเสริญท่านมาวิงวอนพระเจ้าในข้อที่สี่ถึงข้อที่เจ็ดอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าโปรดอวยพรของหลายในท่ามกลางความตกต่ำของหลายก็จะเป็นเหมือนดาวิดที่ได้ร้องทูลวิงวอนต่อพระองค์ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ท่าทีของดาวิดเป็นท่าทีของข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในพระคัมภีร์ในตอนนี้สดุดีบทสามสิบสี่ดาวิดทำตัวเป็นบ้าต่อหน้ากษัตริย์อาคีชและหลังจากนั้นดาวิดเองเนี่ยนะครับก็ไปอยู่ในถ้ำอดุลลัมพร้อมกับคนสี่ร้อยคนและในสี่ร้อยคนเหล่านี้เนี่ยนะครับท่านได้เป็นแบบอย่างและมีอิทธิพลต่อคนอื่นครับเพื่อจะดึงคนอื่นขึ้นมาเพื่อจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยในข้อที่สี่บอกว่าข้าพเจ้าได้แสวงพระเจ้าและพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าจากความกลัวทั้งสิ้นของข้าพเจ้าเขาทั้งหลายเพ่งดูพระองค์และเบิกบานหน้าตาของเขาจะไม่ต้องอับอายคนจนคนนี้ร้องทูลและพระเจ้าทรงฟังพระองค์ทรงช่วยเขาจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขาทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ตั้งค่ายล้อมบรรดาผู้ที่เกรงกลัวพระองค์และช่วยเขาทั้งหลายให้รอดเราจะดูด้วยกันว่าท่านดาวิดนั้นวิงวอนพระเจ้าอย่างไงพระคัมภีร์ในตอนนี้มีสามคำด้วยกันที่น่าสนใจในข้อสี่ข้อห้าข้อหกบอกว่าข้าพเจ้าแสวงพระเจ้าข้าพเจ้าเพ่งดูพระองค์คนจนคนนี้ร้องทูลมันเป็นภาพที่ท่านเองนั้นได้วิงวอนด้วยความสุดใจเวลาอธิษฐานเราต้องอธิษฐานแบบเดียวดาวิดคำว่าแสวงพระเจ้าหมายถึงปรารถนาเพียงพระเจ้าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากที่อื่นโดยตระหนักดีว่าพระเจ้าสามารถจะช่วยได้ลองถามตัวเองว่าเวลาเราเจอปัญหาเกิดขึ้นหนักมากๆเราเอาพระเจ้าเป็นที่หนึ่งหรือเอาพระเจ้าเป็นหนึ่งทางเลือกมีบางคนก็เอาพระเจ้าเป็นหนึ่งทางเลือกถ้าพระเจ้าไม่ช่วยเดี๋ยวก็มีแผนสำรองของตัวเอง แต่ขอหนุนน้ำใจว่าเราเองต้องเอาพระเจ้าเป็นที่หนึ่ง และเราไม่ต้องสนใจแผนสำรองของเราให้พระเจ้านำเราเพื่อจะคิดแผนสำรองก็ได้แต่ผมเชื่อว่าเมื่อพระเจ้าให้เราทำพระเจ้าก็จะให้เราทำได้พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อข้าพระองค์เพ่งมองดูพระองค์ เพ่งมองดูพระองค์นึกถึงภาพอะไรครับ ใครเลี้ยงสุนัขจะรู้ดีว่าเวลาที่สุนัขเนี่ยนะครับมันจะกินอาหารจากใต้โต๊ะนายของมันเนี่ยมันจะเพ่งมองที่เจ้านายของมันและเมื่อเจ้านายเอ็นดูก็จะให้อาหารบางครั้งมันเพ่งไปน้ำลายมันก็ไหลนะฮะเพราะว่ามันอยากจะกินแต่ก็ไม่สามารถจะขึ้นในบนโต๊ะนายได้ก็แล้วแต่นายนะครับด้วยความที่บางตัวก็ไม่ใช่มองอย่างเดียวนะครับซ้ำเสียงออดอ้อนด้วยนะครับที่บ้านผมมีหมามีแมวรู้ดีครับมันมีวิธีการออดอ้อนหลายแบบอย่าว่าแต่หมาแมวนะครับบางทีนะฮะห่านก็ยังออดอ้อนเราเลยครับทั้งห่านทั้งไก่นะครับมีวิธีการออดอ้อนเพื่อจะได้กินอันที่สองครับนอกจากจะวิงวอนด้วยสุดใจท่านมั่นใจสุดชีวิตมั่นใจอย่างไรในข้อที่สี่ข้อที่ห้าบอกว่าพระองค์ช่วยกู้ข้าพเจ้าจากความทุกข์ทั้งสิ้นท่านมั่นใจว่าพระเจ้าจะไม่ให้ท่านต้องอับอายพ่ายแพ้ศัตรูซึ่งหมายถึงว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของท่านท่านมั่นใจในพระเจ้ามาแล้วมันยิ่งทำให้ท่านมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็อยากจะให้คนอื่นมาร่วมมั่นใจกับท่านมากขึ้นด้วยในข้อหกข้อเจ็ดเนี่ยนะครับท่านยังบอกว่าพระเจ้าทรงฟังท่านและพระเจ้าช่วยเหลือท่านจะสังเกตว่า พระเจ้าช่วยท่านช่วยท่านนะบอกหลายครั้งด้วยกันในข้อที่เจ็ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าได้ให้ทูตสวรรค์ของพระองค์มาตั้งค่ายล้อมเขาไว้นะครับค่ายของทูตสวรรค์มองไม่เห็นครับแต่ค่ายของทูตสวรรค์เต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจดังนั้นเองในบางครั้งที่พระเจ้าได้ทรงช่วยเหลือท่านท่านอาจจะมองไม่เห็นแต่รู้ว่าพระเจ้าจะเตรียมสิ่งยิ่งใหญ่ไว้ดังนั้นเองวันนี้นะครับเมื่อเราจะต้องวิงวอนพระเจ้าท่ามกลางความตกต่ำอันที่หนึ่งครับวิงวอนด้วยสุดใจของเราขอเพียงพึ่งพระเจ้า เพ่งตาที่พระองค์ยอมรับว่าตัวเองต่ำต้อยจริงๆและเวลาอธิษฐานให้เกิดความมั่นใจมั่นใจพระเจ้าจะทรงช่วยนะครับมั่นใจโดยประสบการณ์ที่ผ่านมาพระเจ้าช่วยและพระองค์จะช่วยต่อไปอีกเขาไม่ต้องอายเขาจะได้ผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้เพราะพระเจ้า ตั้งค่ายของพระองค์ แม้จะมองไม่เห็นทูตสวรรค์เหล่านั้นแต่พระองค์ได้ทรงให้ทูตสวรรค์มาตั้งค่ายล้อมรอบเราไว้และนั่นคือความเชื่อมั่นของดาวิดอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าท่ามกลางความตกต่ำของดาวิด เขาได้วิงวอนด้วยสุดใจเขาได้วิงวอนด้วยความมั่นใจ วันนี้ขอพระองค์เจ้าโปรดให้ของหลายเหมือนดาวิดที่จะวิงวอนด้วยสุดใจแสวงเพียงพระองค์เจ้าและมั่นใจว่าพระองค์จะทรงตอบอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเจ้าก่อนครับ